สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เริ่มต้นเช้าๆนะคะ ด้วยเมนูหมูบะช่อนะคะ เดี๋ยวเราจะทำหมูบะช่อไว้ใส่แกงจืดหมูบะช่อนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ หมูบดนะคะ เป็นหมูติดมันบดนะคะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ซีอิ๊วขาว รสดีค่ะ แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ ตาลเล็กน้อยค่ะ นิดนึงค่ะ นะคะ ไม่เยอะ ตามด้วยไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวหนึ่งฟองค่ะ ก็ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็เอาส่วนผสมทุกอย่างที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยรสดีนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดเขาค่ะ ไข่ขาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดค่ะ วันนี้เราใช้แป้งข้าวโพดนะคะ เราจะนวดเขาไปเรื่อยๆนะคะ ใช้วิธีการตีแบบนี้นะคะ สังเกตดูนะคะ พอเราตบเขาได้ที่แล้ว เนื้อเขาจะเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็หมูจะไม่ติดที่ก้นชามเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักในตู้เย็นอีกสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงอาหารกัน สำคัญนะคะ เวลาทำหมูบะช่อแบบนี้ เราจะต้องให้หมูเย็นนะคะ อย่าให้หมูร้อน ถ้าหากหมูไม่เย็น ก็เข้าตู้เย็นให้มันเย็นนะคะ บางคนจะใส่น้ำก็ไอใส่น้ำแข็งก็ได้นะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูบะช่อเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ